สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรี พงษ์ประดิษฐ์ พยาบาลวิชาชีพ ตึกพิเศษพุทไธศวรรค์ ห้า เอ ทางตึกพิเศษพุทไธศวรรค์ ห้า เอ มีความปรารถนาดี จะแนะนำเทคนิคเรื่องการพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยอย่างง่ายๆ เพื่อให้ญาติได้สามารถดูแลผู้ป่วยอย่างมั่นใจ แม้ว่าจะดูแลผู้ป่วยเพียงคนเดียว และสามารถนำไปดูแล ต่อเนื่องได้ที่บ้านค่ะ ทำไมเราต้องพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยนะคะ เนื่องจากผู้ป่วยที่เราดูแลมีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหว มีทั้งสูงอายุและมีโรคเรื้อรัง ทำให้ท่านไม่สามารถเคลื่อนไหวตัวเองได้ ไม่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือทำกิจวัตรต่างๆได้ ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่างๆ หนึ่งในความเสี่ยงนั้นคือการเกิดแผลกดทับค่ะ หลักง่ายๆในการพลิกตัว ก่อนที่เราจะทำการพลิกตะแคงตัวผู้ป่วย เราจะต้องมีการยกผู้ป่วยให้ชิดเตียงในด้านตรงกันข้าม ซึ่งวันนี้จะแนะนำวิธีการยกตัวผู้ป่วยแบบใช้ผ้าช่วยยก เพื่อเป็นการทุ่นแรงในกรณีที่ผู้ป่วยช่วยเหลือตัวเองได้น้อย มีน้ำหนักตัวมาก หรือมีผู้ดูแลเพียงคนเดียว วิธีการคือเราจะใช้ผ้าสอดให้คลุมบริเวณหัวไหล่ และเลยสะโพกลงมา เพราะเป็นจุดที่มีน้ำหนักตัวมากที่สุด จากนั้น เราจะจับผ้าที่ใช้ยกตัวโดยให้ชิดบริเวณหัวไหล่และสะโพก แล้วดึงผู้ป่วยมาในด้านที่ต้องการ หลังจากนั้นวิธีการพลิกตะแคงตัวผู้ป่วย ให้กางแขนด้านที่ต้องการพลิกตะแคงตัวออก เพื่อไม่ให้ทับแขนข้างนั้น ชันเข่าผู้ป่วยด้านฝั่งตรงข้ามขึ้น เพื่อเพิ่มองศาในการพลิกตะแคงตัวและทำการพลิกตะแคงตัวโดยการใช้มือจับบริเวณสะโพกและหัวไหล่ แล้วพลิกตัวคนไข้ไปในด้านที่ต้องการ มีการใช้หมอนข้างหรือผ้านุ่มช่วยดันลำตัวผู้ป่วยไว้ ไม่ให้หงายกลับมาค่ะ
ค่ะ เพื่อให้คนไข้สุขสบายนะคะ เราก็จะนำหมอนนุ่มๆนะคะ ให้ผู้ป่วยได้กอดนะคะ สร้างความอบอุ่นให้กับผู้ป่วย และส่วนหัวเข่าสองข้างนี่นะคะ จะเสียดสีกันเราก็ใช้หมอนกั้นระหว่างหัวเข่าเช่นกันค่ะ และอย่าลืมนะคะ การนอนให้คนไข้ปรับ เราต้องปรับศีรษะคนไข้ให้สุขสบายเหมือนกับเราหนุนหมอนที่บ้านนะคะ ส่วนท้ายเตียงอย่าลืมนะคะ เราต้องปรับท้ายเตียงให้สูงเล็กน้อย เพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้ ตัวไหลลงไปเท้าชิดกับท้ายเตียงค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ผู้จัดทำหวังว่าการนำความรู้นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้ดูแล ในการทำนำเทคนิคง่ายๆค่ะ ดูแลผู้ป่วยที่โรงพยาบาล และเมื่อนำผู้ป่วยกลับไปดูแลที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ